เมอาอายุย่าง 30 รวยแค่ไหนซื้ออะไรไม่เคยผ่อน เมอาสาวขอนแก่นสุดน่ารักที่ชอบเรียกขานตัวเองว่าน้องเม มีชื่อจริงว่าพรพันธ์เรืองปัญญาธรรม มีชื่อเสียงจากการทำช่อง YouTube ของตัวเองที่มีชื่อว่าเมอานั่นเอง โดยแรกๆสาวคนนี้นั้นจะออกมาทำคลิปเกี่ยวกับสอนแต่งหน้าเป็นส่วนใหญ่ แต่ปัจจุบันนั้นมีทั้งพาเที่ยว vlog ไลฟ์สไตล์แต่งหน้า พูดคุย รีวิวสินค้า พากิน เปิดกลุ่ต่างๆ มีหมด และทุกคลิปนั้นก็น่าสนใจมากๆเลย ใครไม่เคยติดตามลองไปตามๆดูได้เลย นอกจากความหลากหลายของคลิปนั้น แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนกดติดตามแบบไม่รอช้า นั่นก็คือความน่ารักสดใสของเจ้าของช่อง หรือตัวของสาวเมอานั่นเองแหละ โดยการพูดจาทัศนคติความคิด และการแสดงความคิดเห็นต่างๆนั้น ดูมีความเรียวความเป็นตัวตนที่แท้จริง ทำให้น่าติดตามสุดๆ แถมพี่เมอาของเราคนนี้เธอยังเป็นคนตลกที่มีมุกเยอะแยะ มาแจกแฟนคลับในแต่ละคลิปอยู่บ่อยๆ เรียกได้ว่าดูคลิปเธอแล้วดูเพลินๆ แถมคลายเครียดได้อีกด้วย feeling แบบเม้ามอยกับเพื่อนสาวพี่สาวอะไรแบบนั้นเลย ใครที่ชอบแนวสดใสน่ารักตลกขำๆ บอกเลยนะคะว่าช่องเมอาตอบโจทย์แบบสุดๆ สวยใสน่ารักแบบไม่พยายามและไม่ห่วงสวยเลย ขอบอกเรียวสุดๆสำหรับสาวคนนี้ แนะนำเลยค่ะ ส่วนตัวคิดว่าเหมาะมากๆกับน้องๆนักศึกษานักเรียน เพราะสาวเมอาคนนี้เรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจและไอดอลได้เลย ยังไงก็ฝากไปติดตามกันดูนะคะ ดีมากจริงๆ